สาวอยู่ลองมาแชร์สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้มีบาร์บีคิวไม้ละห้าบาทมาฝากเพื่อนๆจ้ะสาวอยู่ไปทานแล้วมันอร่อยดีค่ะ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเผื่อมีใครแวะผ่านไปผ่านมานะคะ ร้านเขาจะอยู่ในซอยศรีนครินทร์สี่สิบสองค่ะ เป็นสุภาพงษ์หนึ่งแยกสามขีดสามจ้าเพื่อนจ๋าหาไม่ยากค่ะอยู่ร้านเขาจะเป็นรถพ่วงนะคะ อยู่ตรงหน้าเซเว่นเลยเพื่อนๆบอกเลยค่ะว่าราคานี้หายากค่ะ ทุกวันนี้ราคาห้าบาทแทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะเพื่อนๆการมาอยู่ในเมืองกรุงก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากทานอะไรก็ได้ทาน ของกินเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูนะคะว่าร้านไหนอร่อย แต่กว่าเราจะหาร้านอร่อยได้ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆเนาะก็ต้องลองชิมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้สาวอยู่เห็นว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็ถูกด้วยก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆค่ะ บอกเลยค่ะว่าร้านที่สาวอิ๋วลงนะคะ ทุกร้านคือ confirm แล้วว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่ได้ว่าลงทุกร้านนะคะสาวอิ๋วจะเลือกลงเฉพาะร้านที่ทานแล้วอร่อยค่ะเพื่อนๆร้านนี้ confirm ยกนิ้วค่ะ อร่อยมากๆสาวอิ๋วบอกเลยว่าไม้ละห้าบาท แต่ว่าอร่อยและก็คุ้มค่ะ วันนี้สาวอิ๋วซื้อมาทั้งหมดสิบห้าไม้ค่ะ ทานไปจุกๆเลยค่ะคนเดียวประมาณสิบไม้ค่ะ ส่วนที่เหลือห้าไม้ก็ให้เด็กๆชิมค่ะ เพราะว่าเราเด็กๆไปทานข้าวแล้ว แต่ว่าสาวยังไม่ได้ทานพอดีเห็นบาร์บีคิวทานบาร์บีคิวดีกว่าค่ะ ก็เลยสั่งเข้ามาค่ะ ทั้งหมดสิบห้าไม้ บอกเลยว่าถ้าใครได้ลองชิมแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าของเขาอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยแถมถูกอีกด้วย ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ แล้วจะบอกว่าสาวอิ๋วไม่ได้โม้ <laughs> ร้านเขาเริ่มขายตอนมืดๆนะคะเพื่อนๆนะ แต่วันหยุดไม่รู้เลยจ้า